หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1253 วันนี้มากับเรื่องราวที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ครับว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ แล้วทำไมถึงใช้ชื่อนี้ในการเรียกขานสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่พูดถึงนี้มีมาตั้งแต่ต้นกรุงแล้วนะครับ น่าจะเข้ามาสู่ประเทศไทยมากที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 3 เพราะว่ามีการทำการค้ากับจีนมาตลอดรัชสมัย สิ่งนี้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศจีน มากันเป็นกองทัพเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันนี้ปรากฏตามวัดวาอาราม ซึ่งเป็นวัดหลวง เช่นวัดโพวัดพระแก้ววัดอรุณเป็นต้น สิ่งนี้คืออะไรเรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยครับ ตุ๊กตาที่เห็นอยู่นี้เป็นตุ๊กตาที่นำมาจากเมืองจีน ติดเรือมาด้วย เพราะต้องการให้ถ่วงเรือ ให้มีน้ำหนักในขณะเดินทาง เพราะต้องเจอกับคลื่นลมพายุต่างๆ ในขณะเดินทาง หากเรือเบาเกินไป เนื่องจากไม่มีสินค้าบรรทุกมามาก ก็จะทำให้โคลงเคลงไปตามสภาพของคลื่นลม ตุ๊กตาหินที่นำมาด้วย ซึ่งเก็บไว้ใต้ท้องเรือจึงเป็นเสมือนเป็นการถ่วงเรือให้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น ป้องกันไม่ให้โคลงเคลงจากคลื่นลมมรสุมในระหว่างเดินทางนั่นเอง และที่เรียกว่าตุ๊กตาอับเฉาก็เพราะว่าใต้ท้องเรือที่เก็บตุ๊กตาดังกล่าวนั้นไม่ค่อยมีใครอยากจะลงไป เพราะมันเงียบชื้นอยู่ในสภาพอับเฉา ไม่เจริญหูเจริญตา ตุ๊กตาที่อยู่ใต้ท้องเรือจึงถูกเรียกชื่อตามสถานที่ที่เก็บตุ๊กตาเอาไว้นั่นเอง และเมื่อเดินทางมาถึงสยามประเทศแล้วตุ๊กตาดังกล่าว และดูก็จะหมดประโยชน์หากจะทิ้งไปก็คงใช่ที่ จึงนำมาเก็บรักษาเอาไว้ตามวัดวาอารามต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดหลวงซึ่งเปรียบเสมือนสิ่งเหล่านี้เป็นบริวารคอยปกป้องคุ้มครองวัด เพราะลักษณะของตุ๊กตาบางตัวนั้นมีความเข้มขึง และดูแล้วให้คล้ายกับทหารที่มีความเข้มแข็งอดทน การนำไปตั้งในวัดที่มีความสำคัญ จึงเท่ากับเป็นบริวารเป็นทหารคอยดูแล ไม่ต่างกับยักษ์ไทยที่ถูกปั้นขึ้น เพื่อดูแลพระอารามหลวงนั่นเองครับ และทั้งหมดนี่คือตุ๊กตาอับเฉา ตุ๊กตาที่ทำให้เรือสำเภาเดินทางกลับถึงมาตุภูมิได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง